สวัสดีครับ สวัสดีสุผู้ทุกคนครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศข้างดงข้างด้านข้างบ้านนี่แหละครับ หญ้ามันขึ้นหลายครับ มาเบิ่งสภาพของมัน ฝนตกครับ ฝนตกเรื่อยช่วงนี้ หญ้านี่ขึ้นเร็วขนาดครับ พุ้นนะ มีแต่หลอกหญ้า เพียงหัวเข่าเลยนะครับนี่ เบิ่งครับสภาพร้าน สองสามซุ้มนี่ใช้การบ่ได้เลยครับ บ่ได้ปรับปรุงเลย เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ก็บ่ค่อยดีนำครับ ก็เลยบ่ได้ซ่อม บ่ได้ปรับปรุง แม่นซ่อมแม่นเฮ็ดไปก็บ่มีลูกค้าเข้าครับ ช่วงนี้เงียบ ปิดร้านมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็ร้านก็ส่ำว่าร้านร้างนะครับ ตอนนี้ มีแต่หญ้าครับ พุ้นนะ หญ้าเต็มไปเบิดเลย พามาย่างเลาะเบิ่งครับ มาเลาะเบิ่งมันฮกหลายครับ ตัดก็ตัดบ่ทันครับ ตัดแล้วก็ขึ้นมาอีก เบิ่งบักหุ่งครับ ไคแน่แต่ว่าพวกต้นบักหุ่งนี่ ต้นมะละกอนี่มันก็ได้น้ำ ได้ฝนมันก็ออกลูกออกผลครับ หญ้านี่อยู่เพียงแอวได้เลยครับนี่ ที่ผมย่างมานี่ เบิ่งครับบักหุ่ง ปลูกบักหุ่งนี่แหละครับ ดีที่สุดเลย ปลูกทีเดียว กินได้หลายปีอะครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง ลูกเต็มเลย แต่ว่าบ่ทันใหญ่ มันหอมแต่ออก มันถืกฝนมันก็เลยเพิ่งออกครับ เพิ่งออกลูก ปลูกไว้ 2-3 ปีแล้วก็ยังได้กินลูกคือเก่า ปลูกเทื่อเดียวได้กินตลอดเลย บ่ตายครับ เบิ่งครับหญ้า โอ้ หลายขนาดครับ ก็คือสิบ่ตัดมันหรอกครับ ก็เอามันปล่อยมันไว้แบบนี้ล่ะ ตัดนำบ่ทันนะครับ จนกว่าสถานการณ์มันสิดีขึ้นพู้นนะครับ ปกตินี่ตรงนี้สิเป็นหม่องจอดรถครับ แถวนี้สิเป็นหม่องจอดรถลูกค้า เคยเอารถมาเกตมาชนนะครับ แถวนี้ ตอนนั้น แต่ว่าหญ้ามันขึ้นเร็ว แถวนี้ก็มีชาวบ้านที่เพิ่นเลี้ยงงัว เพิ่นก็มาตัดคือกันครับ ตรงนี้ มาตัดไปให้งัวกิน แต่ว่าตรงนั้นเพิ่นบ่ได้ตัดครับ มันเป็นหญ้าแก่ หญ้าแก่หรืองัวบ่กินบุ ผมก็บ่รู้คือกัน เบิ่งครับ หญ้าหลายขนาด แถวนี้ก็จะเป็นหม่องจอดรถคือกันเด้อครับ ก่อนหน้านั้น ก่อนที่บ่มีโควิดนะครับ ตรงข้างล่างนั่นกับตรงนี้จะเป็นที่จอดรถทั้งหมดเลย แต่ว่าตอนนี้สภาพเบิ่งบ่ได้แล้วครับ เบิ่งภายในร้านครับ เก้าอี้แถวนี้ก็ถืกฝนก็ผุเบิดแล้วครับ เป็นไม้ไผ่ แถวนี้ กลางคืนก็บ่ได้เปิดเลยนะครับ เบิ่งหญ้าคา จนแบบเหลือเห็นแต่โครงแล้วครับ แนมเห็นแต่โครงแล้ว มื้อนี้พามาเลาะเบิ่งบริเวณร้านครับ ปกติผมก็สิร้องเพลงอยู่แถวนี้แหละครับ อยู่มุมนี้เลยล่ะครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้ร้องเพลงเลย พาย่างเลาะเบิ่งครับ รอบๆ ร้านเป็นจั่งใด หญ้ามันคือหลายคักแท้ คือฮกคักแท้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหม่องหาปลาล่ะครับ ปลาหลายครับแถวนี้ หายามใดก็ได้ยามนั้นล่ะครับ ก่อนหน้านั้นผมก็ตกปลาอยู่เทิงสะพานนี่แหละครับ บนสะพานนี่ ต้นปงต้นนี้ผมก็เคยถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ตอนนี้เขียว เขียวสูงงามเลยครับ พาเลาะเบิ่งบรรยากาศครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ